อธิบายง่ายๆหน้าโมเดลนะครับสำหรับในการเขียนหน้าโมเดลนะครับเพื่อนๆในหน้าโมเดลนี้เราจะยึดตัวของรูปเป็นหลักแล้วเราจะมาปรับที่กรอบ สเกลต่างๆเช่นสเกล1:75 1:100 1:20 ต่างๆเนี่ยซึ่งจะทำให้รูป และกรอบเนี่ยจะมีขนาดที่แตกต่างกันแล้วแต่ขนาดของสเกลและกรอบเป็นตัวกำหนดนะครับเพื่อนๆมีวิธีการทำได้อย่างไรเชิญชมได้ในโปรแกรม AutoCAD ได้เลยครับเพื่อนๆทางโปรแกรม AutoCAD นะครับเพื่อนๆได้กำหนดให้เราได้เขียนรูปนั้นๆไปก่อนที่เรากำหนดเช่น 1 หน่วยต่อ 1 มิลลิเมตรหรือ 1 หน่วยต่อ 1 เมตร แม้กระทั่ง 1 หน่วยต่อ 1 เซนก็ตามเนี่ยให้เพื่อนเขียนรูปที่เพื่อนต้องการไปก่อนแล้วเรามากำหนดสเกลขนาดของกรอบ นั้นๆที่กรอบ เพราะฉะนั้นนะครับกรอบของแต่ละรูปก็เลยจะมีขนาดที่ไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับว่ากรอบรูปนั้นเนี่ยใช้สเกลเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆเพราะว่าวิธีนี้เนี่ยเราจะมาปรับแก้ไขแค่เพียงไม่กี่ตัวเช่นกับแก้ไขของตัวหนังสือแก้ไขของตัว dimension แค่นั้นนะครับเราก็สามารถที่จะใช้รูปนี้ในการพลอตให้ได้สเกลออกมาได้แล้วนะครับเพื่อนยิ่ง รูปที่มีสเกลขนาดขยายนะครับแต่เวลาเราเขียนในแบบหรือโปรแกรม AutoCAD เนี่ย รูปก็จะมีขนาดเล็กกรอบก็จะมีขนาดเล็กซึ่งความจริงแล้วเมื่อเราพลอตออกมาเนี่ยรูป detail นั้นก็จะมีขนาดใหญ่ยกตัวอย่างรูปนี้นะครับก็คือรูปของแบบขยายราวระเบียงนะครับรูปก็จะมีขนาดเล็กนิดเดียวเมื่อเทียบกับตัวแบบแปลนของตัวนี้นะครับซึ่งมีสเกล1:100ก็จะมีขนาดกรอบและพื้นที่ที่ใหญ่กว่าซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเราพลอตออกมานะครับจะมีขนาดที่เล็กกว่ารูป detail ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนบล็อกเป็นตัวกำหนดสเกล หน่วยมิลลิเมตร part 1โดยวิธีนะครับเราจะเริ่มอย่างแรกก็คือการกำหนดหน่วยของแบบนะครับเช็คหน่วยของแบบว่าหน่วยเป็นอิงนิ้วหรือเป็นมิลลิเมตรก็คือมิลลิเมตรเนี่ยนะครับว่าเราจะเลือกเป็นหน่วยของมิลลิเมตรนะครับแล้วเราก็จะมาการเทียบเคียงสเกลโดยใช้เข้าคำสั่ง plot นะครับนั้นนะครับเราจะดึงกรอบออกมาโดยใช้คำสั่ง insert สุดท้ายนะครับเราจะมาเช็คว่ากรอบนี้ ได้สเกล จริงหรือไม่โดยใช้คำสั่ง plot นะครับไปดูได้ในคลิปวิดีโอได้เลยครับเพื่อนๆแล้วเราจะมากำหนดสเกลในหน้าของโมเดลนะครับเราจะเริ่มจากง่ายๆก่อนนะครับก็คือหน่วยของมิลลิเมตรนะครับเราจะมีรูปรูปหนึ่ง เราเขียนตัวต่างๆไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวของเสาตัวของผนังตัวของบ้านเนี่ยเราเขียนไว้เรียบร้อยเราจะกำหนด ขอบเขตหรือขนาดสเกลของแบบนะครับโดยที่ว่าเราจะไม่ insert บล็อกมาทีละตัวเช่น1:100หรือ1:50แบบนี้นะครับ